สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง AeAon Land โฟร์ ทู ตอนนี้เอก็พาทุกคนนะคะ มาชมแปลงที่ดินนะคะ ที่เอกำลังจะสร้างบ้านที่มีเพียง สาม หลังเท่านั้นราคา หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านบาทนะคะ พิเศษสำหรับคนที่จองก่อนนะคะ มีสิทธิ์ที่จะเลือกก่อนนะคะ บนแปลงที่ดิน หนึ่งร้อย ตารางวา ใหญ่เหลือๆที่เหลือๆนะคะ เดินทางสะดวกไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะพิกัดแปลงเส้นโรงเรียนการบินอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมบ้านเรานี่เองนะคะ และก็ห่างจากถนนมาลัยแมนนะคะ ไม่กี่กิโลก็ถึงแล้วนะคะ ยังมีปั๊มปตทนะคะ มีตลาดสดเนื้อที่แปลงนี้นะคะ หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ กับบ้านเดี่ยวนะคะ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องนั่งเล่น และมีที่จอดรถด้วยค่ะ ด้านหน้านะคะเป็นทุ่งนานะคะ บอกว่าบรรยากาศดีมาก วิวดีทำเลดีเหมาะสำหรับใครที่อยากมีบ้านนะคะ ไว้พักผ่อนกับราคาที่จับต้องได้นะคะ ต้องที่นี่เลยนะคะ Land โฟร์ ทู โครงการ แปด นะคะ